อยากให้คนรัก อยากให้คนเมตตา อยากมีเสน่ห์กับบุคคลรอบข้าง เป็นเครื่องราง ค้าขาย หรือว่าของขลัง ที่ช่วยเสริมเสน่ห์ด้านต่างๆ ทุกคนลองพกเครื่องรางเหล่านี้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ จากที่เรากล่าวไปข้างต้นนั้น ทุกคนมีความเชื่อ มีความศรัทธาที่ต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้ว ทุกคนอยากให้คนรัก อยากให้คนเมตตา อยากจะสร้างเสริมเสน่ห์กันทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตาม เราก็อยากให้มีคนรัก คนเมตตา เสริมเสน่ห์กันทั้งนั้นนะคะ ในยุคที่เศรษฐกิจแย่แบบนี้ ค่าใช้จ่ายสูง เงินเดือนต่ำ หางานยาก ความสามารถจากการศึกษา ทักษะต่างๆในชีวิต อาจจะไม่เพียงพอ ทำให้อยู่รอดได้ อีกสิ่งหนึ่ง ที่เราคิดว่าอาจจะเพิ่มกำลังใจในการใช้ชีวิต การเจรจาต่อรอง การหางาน การพกสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราเพิ่มความมั่นใจ ว่าเราพกไว้แล้ว เครื่องรางของขลังนี้ จะช่วยเสริมดวง ให้มีบารมี เสริมสิริมงคล ให้มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ มีโชคลาภ มีความเจริญรุ่งเรืองด้านต่างๆ ซึ่งบางอย่าง อาจจะมีพุทธคุณแล้ว ยังสามารถเป็นเครื่องประดับที่สวยงามให้กับเราด้วยนะคะ เราจึงนำเครื่องรางของขลัง เสริมเสน่ห์ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรก ณหน้าทอง หลายคนเคยได้ยินเพลง ณหน้าทอง ของโจอี้ภูวศิษฐ์กันมาบ้างหรือยังคะ เป็นความเชื่อเรื่องณหน้าทอง ยังมีอยู่ในอีกหลายๆเพลงของคนไทย ที่นำเอาณหน้าทองมาแต่งเพลงนะคะ คำว่าณหน้าทอง คือการแปะทองบนหน้า และสวดคาถา มีความเด่น มีความดัง ในการส่งเสริมดวงชะตาบารมี เสริมสิริมงคล เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มีโชคลาภ มีความเจริญรุ่งเรือง หลายคนเชื่อกันว่า ใครที่ได้ลงณหน้าทอง ถือว่าเป็นบุญวาสนา แห่งบุคคลนั้น ใครที่ไม่มีคนรัก ก็จะทำให้มีคนรักคนเมตตา ทำมาหากินไม่ดี ก็กลับมาค้าขายดีมีกำไรกันทั้งนั้น ชีวิตที่ตกอับ แห้งเหี่ยว ก็จะลุกฟื้นขึ้นมาใหม่ จะเกิดสิ่งดีๆตามมา เข้ามาในชีวิต พลิกชะตาชีวิต จากร้ายกลายเป็นดีอย่างไม่น่าเชื่อ จะบังเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิต และปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนรูปแบบ เครื่องรางณหน้าทอง เป็นอันเล็กๆ ที่สามารถห้อย หรือว่าพกติดตัวได้อีกด้วยค่ะ สาลิกาลิ้นทอง เป็นความเชื่อมาจากสมัยโบราณ ที่มาจากคำว่าสาริกา เป็นชื่อนกชนิดหนึ่ง มีปากหนาสีแดง มีสีสันสวยงาม มีเสียงที่ไพเราะ และจะส่งเสียงได้ไพเราะยิ่งขึ้น ในช่วงหาคู่ ด้วยสาเหตุร้องที่ไพเราะนั้น จึงส่งผลให้กลายมาเป็นเครื่องราง ในรูปแบบของนกสาลิกา ที่เชื่อกันว่า มีความเด่นดังของเรื่องการพูด การเจรจาต่างๆ สาลิกาลิ้นทอง หรือว่าสาริกาคู่ เป็นเครื่องรางเสริมเสน่ห์ ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม รวมถึงดึงดูดโชคลาภ โดยเฉพาะใครที่ต้องการทำธุรกิจ เจรจาค้าขาย ทำการค้า หรือว่าในวันที่ต้องพบปะลูกค้า เชื่อกันว่าให้เราพกสาริกาลิ้นทองติดตัวไว้ จะช่วยให้พูดจาไหลรื่น เจรจาประสบความสำเร็จ ผู้คนหลงไหล คล้อยตาม นิยมทำมาเป็นสร้อยคอ หรือว่าสร้อยข้อมือ เพื่อให้เราพกง่ายขึ้นค่ะ แมลงภู่คำหลวง เป็นเครื่องรางเสริมเสน่ห์ และเมตตามหานิยม จากทางล้านนา ที่มีความเชื่อได้แผ่เข้ามาในไทย เชื่อกันว่า พกแมลงภู่คำหลวง จะช่วยเสริมดวงชะตา เสริมสร้างบารมีมหานิยม เป็นที่รักใคร่เอ็นดู ช่วยเสริมในด้านค้าขาย ปกป้องคุ้มครองจากพลังด้านลบ เดิมที แมลงภู่คำหลวง ถูกสร้างมาจากไม้ดุมล้อเกวียน ในสมัยโบราณ ที่ทำมาจากไม้ประดู่แดง เพราะตามความเชื่อนั้น ดุมล้อเกวียน เป็นสิ่งที่ใช้ในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า ทำให้ผู้บูชาแมลงภู่คำหลวง มีความเจริญก้าวหน้าตลอดไป คนที่แกะสลักแมลงภู่คำหลวง จะต้องมีเชื้อเจ้า และจะแกะสลักได้ ในวันที่มีกำหนดการ ไว้เท่านั้น ด้วยวิธีการโบราณที่เข้มงวด และสรรพคุณทางด้านต่างๆ ปัจจุบันจึงมีผู้นิยมบูชา สร้างแมลงภู่คำหลวง ในรูปแบบใหม่ๆ ที่สามารถเป็นเครื่องประดับได้อีกด้วยนะคะ เทพจำแลงพมร เป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยม ทั้งในหมู่ชาวไทย ชาวจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ และไต้หวันค่ะ มีพุทธคุณทางด้านความรัก เมตตามหานิยม การค้าขายรุ่งเรือง ซึ่งสร้างโดยครูบากฤษณะ อินทวันโน สำนักสงฆ์เวรุวัน บ้านคลองกระทิง ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังเขียว จังหวัดนครราชสีมา เช่นเดียวกับแมลงภู่คำหลวง โดยจะมีลักษณะเหมือนผีเสื้อกางปีก แต่เมื่อสังเกตให้ดี จะเป็นหน้าของพระศิวะ และพระแม่อุมาเทวี หันหน้าเข้าหากัน และมีอักษรโบราณที่เรียกว่า เทวนาคี ล้อมรอบอยู่ เป็นสี่เหลี่ยมตกแต่งด้วยสีสันสวยงาม มีพุทธคุณที่เสริมดวงด้านความรัก เสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ใหญ่ รักใคร่เอ็นดู เรียกเงินเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ความเชื่อในการบูชาเทพจำแลงภมร ได้รับความนิยมตั้งแต่ในอดีต จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องราง เมตตามหานิยม ที่ทุกคนควรมีไว้ นอกจากนั้นแล้ว ทุกวันนี้ เทพจำแลงภมร ได้มีการพัฒนารูปทรง เป็นทรงกระบอก สามารถนำมาสวมใส่ เป็นเครื่องประดับที่สวยงามได้อีกด้วยค่ะ พระขุนแผน เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางมหาเสน่ห์ จัดอยู่ในประเภทพระเครื่อง ที่คนไทยนิยมมาบูชา ในตั้งแต่โบราณ หลายคนอาจจะเข้าใจผิด เชื่อกันว่า เป็นขุนแผนเดียวกับในวรรณคดีไทยโบราณ เรื่องขุนช้างขุนแผน แต่ว่าความจริงแล้ว ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ ตามความเชื่อ มักเชื่อกันว่า พระขุนแผนมีอำนาจด้านการเสน่ห์ เมตตามหานิยม เป็นที่รักของคนรอบข้าง ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู เป็นที่ต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้าม จากประวัติการสร้างพระขุนแผน ได้มีการค้นพบครั้งแรก ที่วัดบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี ลักษณะเป็นพระพิมพ์ห้าเหลี่ยม มีลักษณะของพระปรางมารวิชัย ประทับนั่งอยู่ซุ้มเรือนแก้ว และต่อมาถูกสร้างกันมาหลายรุ่น ที่ได้รับความนิยม ได้แก่ พระขุนแผนเคลือบ กรุวัดใหญ่ ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขุนแผนแขนอ่อนรุ่นแรก หลวงปู่ชื่น วัดญาณเสน พระขุนแผนหลวงปู่ชื่น วัดตาอี จังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้นค่ะ ในวงการคนชอบพระเครื่อง พระขุนแผน จึงเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งองค์ ที่ทุกคนอยากเก็บไว้บูชาค่ะ เป็นเครื่องรางของขลังจากล้านนาโบราณอีกอย่างหนึ่ง มีชื่อเสียงเรื่องเมตตามหานิยม สรรพคุณด้านเสริมเสน่ห์ และเสริมความรัก หากคนมีคู่ พกพาก็จะยิ่งให้ความรักราบรื่น มีความผูกพันกันแน่นแฟ้น ส่วนคนโสดก็จะเสริมเสน่ห์ ทำให้มีคนมารัก มาเอ็นดู มีลักษณะเป็นรูปผู้ชายผู้หญิง ยืนหรือนั่งโอบกอดกัน ด้วยลักษณะนี้จึงเชื่อว่าผู้สร้างตั้งใจสร้างเพื่อเอาไปใช้ในด้านนี้โดยเฉพาะ อิน เป็นที่นิยมกันทั่วประเทศ มีพระอาจารย์เกจิดัง และฆราวาสผู้มีวิชาอาคม เป็นผู้สร้างกันมากมายหลายท่าน ในขณะที่งั่งเป็นเครื่องรางของขลังที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศกัมพูชา จึงเป็นที่นิยมกันใช้มากขึ้น ในแถบภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะคล้ายคลึงกับพระฤกษ์ พระชัยของอยุธยา ด้านพุทธคุณงั่งนั้น เน้นไปในทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี แต่พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม และเรื่องความรัก ก็มีของขลังไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ งั่งของแท้นั้น นับว่าหายากมากๆเลยค่ะ สีผึ้ง หากเป็นเมื่อก่อน เราอาจจะคุ้นเคยสีผึ้งที่เป็นตลับ ที่เอาไว้ทาปาก ให้ริมฝีปากชุ่มชื้น แต่ในปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยน ให้อยู่ในรูปแบบของตะกรุด ใครพบเห็นก็เชื่อกันว่า สีผึ้งปลุกเสกอาคม บทเมตตามหาเสน่ห์ ที่ทำถูกต้องตามพิธีทางไสยศาสตร์ จะมีพุทธคุณเป็นเลิศ ในด้านมหาเสน่ห์ เปี่ยมไปด้วยอิทธิพล อิทธิฤทธิ์ ถ้าจะให้สีผึ้งมีมนต์เสน่ห์แก่เพศตรงข้าม ต้องใช้รังผึ้งป่าแท้เท่านั้น มาหุงเป็นสีผึ้ง แล้วนำไปประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ ในพระอุโบสถ หรือว่าในป่าช้า เก้าวันเก้าคืน ในคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง คืนเดือนมืดข้างแรม ถึงจะได้สีผึ้งแท้ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังเมตตา มหาเสน่ห์ พลังเมตตามหานิยมนั่นเองค่ะ ตะกรุดพิสมรร้อยไหม เป็นเครื่องรางของปู่รวย วัดคลองขนอน ซึ่งหลวงปู่ตั้งใจ ให้หัวใจยันเมตตา มหานิยม มหาเสน่ห์ เอาไว้ในตะกรุดพิสมรร้อยไหมเจ็ดสีนี้ ได้เชิญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อิทธิคุณ เทวาคุณ หนุนนำ เสกในเอาไว้ในตะกรุดนี้ เพื่อก่อให้เกิดพุทธคุณหนุนนำ ในเรื่องความรัก บังเกิดความเมตตา แก่ผู้ที่พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นชาย หรือว่าหญิง จะเป็นหนุ่มหรือสาว จะเป็นม่ายหรือโสด ก็สามารถมีไว้อาราธนาบูชา เพื่อให้เกิดความเมตตาได้เท่าเทียมกัน ทำให้เครื่องรางนี้ เป็นอีกเครื่องรางที่เสริมเสน่ห์ให้กับหลายๆคน ทำให้เครื่องรางนี้ เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่ช่วยเสริมเสน่ห์ เสริมความรักความเมตตาให้กับหลายๆคนได้ค่ะ และนี่ก็คือเครื่องรางของขลัง ที่ช่วยเพิ่มความรักความเมตตา ช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับทุกท่านได้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า พุทธคุณทั้งหลายที่อยู่ในเครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่เราทุกคนอยากให้มี อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ความสามารถ ความคิดดี ทัศนคติที่ดีของเรานั่นแหละ ที่จะเป็นเสน่ห์ติดตัวเราไปได้ทุกที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตทุกท่านนะคะ แต่ว่าหากท่านใดอยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง หรือว่าชื่นชอบที่จะพกเครื่องรางของขลังเหล่านี้ ให้เหมาะกับทุกท่าน ก็สามารถนำมาพกเป็นเครื่องประดับ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกท่านได้เลยนะคะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ